สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน <laughs> มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ ลูกเมียบ่อยู่ อ่า ฝนก็ตกบัดนี้สิกินอิหยัง ก็เลยคิดว่า เตาแก๊สนี่ก็ไปเปิดเตาแก๊สเตาแก๊สก็เบิดครับผมพี่น้องเบิ่งเด้อ บัดนี้ก็บ่มีหยัง ชาไทยต้องเฮ็ดกินเป็นแล้วก็เอาตัวรอดได้ก็มีแต่มาม่านะครับ อันนี้ก็มีหม้อหุงข้าว นะหม้อหุงข้าวใช่ล่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อนี่หม้อหุงข้าวแล้วครับ การต้มมาม่าในหม้อหุงข้าวนี่มันได้หลายอีหลีครับผมแซ่บพร้อมครับผมอ่ากันอยู่คนเดียวเนาะต้องเอาตัวรอดให้เป็น นะครับเนาะอ่า อ่าเดี๋ยวสิมาเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันสุกแล้วมันสิเป็นจั่งใดครับผม ครับผมก็มาฮอดเอ่อเวลาอันพอสมควรแล้วนะครับก็ ตอนนี้ก็สิดับแรกเราต้องถอดปลั๊กก่อนครับผมเส้นมันจั่งสิบ่เละครับผมเอาพอ อ่า ร้อนๆครับผมเนี่ยเส้นสิบ่เละเด้อครับอ่าตอนนี้ก็ เพิ่งเลิกงานมาหิวข้าวครับฝนฝนก็ตกครับผมอ่า ให้เดี๋ยวสิซดให้เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อโอ้ยไอร้อนแหม ตาแซ่บคักว่ะโอ้อยู่คนเดียวกินคนเดียวแซ่บผู้เดียวครับผม ส่ำนี้เด้อ